Down, down to the ground. You're dragging me. It's constantly.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแป้งนะคะ ที่นี่ช่องǂานันแป้งอยู่กับแป้งเองวันนี้ แป้งก็มีอะไรจะให้พี่บินนะคะ เนื่องจากว่า ทั้งตลอดระยะเวลาทั้งปีนะคะ พี่บินน่ะได้ เก็บเงินเลี้ยงแป้งก็ว่าได้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ พี่แป้งก็มีอะไรจะเซอร์ไพรส์พี่บินเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งนะคะนี่ เห็นไหม ตีหนึ่งสามสิบห้านะคะ ก็มีอะไรเป็นของขวัญให้พี่บินแล้วพี่แป้ง อยากจะร้องไห้เพราะว่าถ้าบอกเลยว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ พี่แป้งต้องขอบคุณพี่บินเป็นอย่างมากเลยที่เก็บตังค์ ให้พี่ให้พี่แป้งอ่ะเป็นคนเก็บตังค์หาทุกบาทหาหาเงินได้ทุกบาททุกสตางค์อ่ะพี่บินจะเป็นคนให้พี่แป้งหมดเลยได้ห้าหมื่นได้หกหมื่นได้พันสองพันพี่บินจะไม่เก็บเงินเลยนะคะพี่แป้งจะเป็นคนเก็บเงินแล้ว เวลาเนี่ยพี่แป้งอยากได้อะไรพี่แป้งก็จะเป็นคนซื้อเป็นอะไรพี่แป้งจะซื้อของเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันเนี้ยทั้งปีอ่ะพี่บินไม่เคยได้ของขวัญชิ้นไหนเลยแม้แต่รถมอไซค์นะคะพี่บินก็ซื้อให้พี่แป้งนะคะ ไม่ว่าจะรถอ่าน้องเขี้ยวกุดใช่ไหม เอ็ม ที นั่นน่ะทุกคนก็จะรู้ว่านั่นน่ะเราซื้อด้วยกันพี่บินซื้อกับพี่แป้ง ส่วนมีโอพี่บินก็ซื้อให้พี่แป้ง น้อง อ่าพายุคันเขียวดีฟซุปเปอร์คัพพี่บินก็ซื้อให้พี่แป้ง พี่บินไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็วันนี้ ถือโอกาสแล้วกันปีใหม่เนาะให้ให้ให้พี่บิน เออ เรา พี่บินไม่รู้นะคะว่าพี่แป้งจัดการอะไรหมดเลยกับพี่เบลนะพี่แป้งอยู่ในห้องน้ำนะ <laughs> พี่แป้งตั้งใจให้พี่บินเนาะคลิปนี้ขอกำลังใจจากน้องๆนะคะให้พี่บินด้วยนะคะให้พี่บินกำลังใจในการทำคลิปเนาะเดี๋ยวพี่จะพาไปดู พี่บินมันทำอะไรอยู่ไปบอกมันสิ คือห้องเราจะรกๆหน่อยนะ แล้วคือ หมาไม่ได้อยู่ในคลิปนะมันไม่นะ เดี๋ยวคนเขาจะรู้กันว่าว่ากูสกปรก พี่บิน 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 โอ้โหนอนข้ามปีน้ำไม่อาบสองวัน
อืม
น้ำไม่อาบสองวัน นอนข้ามปี
อะไรนะไม่อาบสองวัน
มึงอ่ะน้ำไม่อาบสองวัน แล้วนี่อะไรเนี่ยให้หมามานอนบนที่นอนได้ยังไงเนี่ย
เออออกไป ไปออกไป ออกไป
โอเคค่ะน้องก่อนที่เราจะไปชมคลิปคลิปนี้กันต่อนะคะ พี่แป้งก็มีเกมออนไลน์ดีๆมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือเกม t a s d a c นะคะ เป็นเกมวิ่งเก็บเหรียญนะคะอุ้ยพี่แป้งทำไมมีเกมให้พวกผมเลือกเล่นเยอะจัง เจ้านี้นะคะแอดเก้าวินเจ้านี้เจ้าเดียวนะคะ อย่าลืมใส่แอดนะคะแอดเก้าวินเจ้านี้มีเกมให้เราเลือกเล่นมากกว่า หนึ่งพัน เกมกันเลยทีเดียวนะคะ เกมนี้นะคะที่พี่แป้งแนะนำแต่ละเกมที่พี่แป้งแนะนำเลยพูดอย่างนี้เลยอะ เป็นเกมที่เล่นง่ายนะคะ แล้วได้ตังค์จริงเขาแจกจริง แตกจริงได้จริงพี่แป้งกล้าการันตีเลยนะคะ แล้วเกมนี้นะคะ วิ่งเก็บเหรียญยิ่ง ถ้าน้องๆวิ่งไปเก็บเหรียญคูณได้ใช่ไหมมันก็ได้ big bonus อีกแล้วยิ่งบอกว่ามาจากช่องกำนัน แป้งน้องๆก็รับไปเลยโบนัสอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปีใหม่นะคะ เขาก็แจกโบนัสอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ขาดไม่ได้ ปีใหม่ปีนี้ต้นปีเลยเขาแจก ค่าคอมคืนทุกสัปดาห์ แล้วที่ขาดไม่ได้ที่มันน่าตื่นเต้นเขาแจกทองทุกเดือน แล้วอีกอย่างเขารับฝาก True Money Wallet ได้ด้วยนะคะ เป็นเจ้าเดียวค่ะที่เหล่ายูทูบเบอร์คนดังหลายๆคนเนี่ยกล้าการันตีเข้าไปเล่นนะคะ โอ้โห พี่แป้งยังมั่นใจเลย ยังได้ตังค์มา renovate ห้องเลยจ้า แล้วเข้าไปเล่นกันดูนะคะ
บิน
ว่า
ตอนนี้ก็ ตีหนึ่งสามห้าสามหกนาทีละแป้งมีอะไรจะให้ปีใหม่
อะไร อะไร
ชลุม
กระดาษ
เออ ดูกันดูกัน
เอาแล้วโอนตังไปไหนอ่ะ โอ้โหตั้งเยอะเลย
แป้งซื้อของให้พี่วิน
ของอะไร
ไม่บอกหรอก
เอา ไม่โอ้มึงซื้ออะไรไม่ปรึกษาเลย
เซอร์ไพรส์ไง ปรึกษาเบลแล้ว
มันไม่ปรึกษาอะไรเบลอะ
เอา
ตังค์ตั้งเยอะครึ่งแสนเลยนะ
อืม ซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่เพราะว่า หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่วินไม่เคยซื้ออะไรให้กับตัวเองเลยมีแต่ซื้อให้แป้งหมดซื้อรถซื้ออะไรก็ซื้อให้แป้งหมดเลย วันนี้แป้งก็จะซื้อของคืนให้พี่วินบ้าง มันต้องใช้มันเป็นของต้องใช้
ของอะไรวะกระบะเหรอมึงเอาตังค์ไปดาวกระบะเหรอ
สภาพ กระบะน่ะ
หรือว่ามึงเอาไปดาว
อะไร
บิ๊กไบค์
ปะโถเนี่ยมีแต่ร้อยแรงหมาเนี่ย
เอ้าห้าห้าหมื่นนี่อันนี้เลยนะ ดาวได้เยอะเลยนะ เอาไปดาวอะไรเนี่ย
ห้าหมื่นห้าหมื่นนี้แค่ได้แค่สิ่งของนะยังไม่รวมที่จะพาไปซื้ออีกต่างหากนะ
อืม อ๋อ
แล้วเราก็คือหมดเกือบแสนอะ
โห ไปซื้ออะไรวะ
เป็นของที่พี่บินอยากได้มาก
นี่เอาจริงจังคือซื้อเอาไปซื้ออะไร ไปซื้ออะไรอ่ะ
ฮะ เอาไปซื้อของที่พี่บินอยากได้มากที่สุด ที่พี่บินใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆ
คืออะไรวะ
เนี่ยแป้งถึงขั้น ตกแต่งห้องรอเลย เมื่อเช้าถามใช่ไหมว่าแป้งทำห้องทำไม
เออ
เพราะว่า เอ่อวันที่สองของเขาจะมาส่งแล้วพรุ่งนี้ต้องไปดูของอีก
เอาเหรอ
ของ
เว้ยของจะมาส่งเลยเหรอ
ของจะมาส่งนู่นแหละวันที่สอง ของส่งวันที่สองที่สามนู่นนะ
เออ
แล้วก็นับไปอีกสองสามวันเพราะกว่าของจะเดินทางมาถึง
มันครึ่งแสนเลยเนอะไปซื้ออะไรวะ
ครึ่งแสน ครึ่งแสนแต่นี่บอกเลยนะเนี่ยทำห้องให้เลยนะเนี่ย นี่นะคะน้องๆพี่แป้งก็เดี๋ยวนี้ก็จะ อันนี้พี่ค่อยๆขยับ
ไม่มึงจะมึงจะขายให้เขาดูทำไมห้องคนอื่นน่ะ
นี่ ไม่พี่กำลังจะรีโนเวทห้องครั้งใหม่ให้กับพี่บิลลี่นะครับ
ใครๆบอกว่าทำ YouTube แล้วแม่งต้องอยู่หรูหรามึงดูดิดูสภาพ
กว่าเราจะมาถึงจุดนี้
ดูสภาพเลยดู สภาพหน้าต่างหน้าต่างบานนั้นหักหักนะทุกคน
ดู
ไอ้กระจกหักไปเลย
ใช่เดี๋ยวต้องอ่า วันวันพรุ่งนี้เขาจะวัดให้
อ้าวเหรอ
พรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้ช่างเขาจะวัดผ้าม่านเพราะสั่งทำผ้าม่านโดยเฉพาะ
โอ้โห
ทำให้พี่บินหมดเลยนะคะ จริงๆเดี๋ยวให้ดูทั้งหมดเลยพี่บินงงว่าวันนี้แป้งทำอะไรทั้งห้องเลย นี่นะคะน้องๆได้มาสองข้างละข้างนั้นนะคะเดี๋ยวเอ่อเขาจะกำลังส่งของมาให้ข้างนั้นทำไม่เหมือนกับฝั่งนี้นะคะเพราะว่ามันรายละเอียดมันเยอะก็เลยต้องใช้ของอีกแบบหนึ่งแล้วส่วนหน้าต่างนี้ทำเป็นผ้าม่านอีกแบบหนึ่งสั่งทำโดยเฉพาะเป็นผ้าม่านกันแสง ยู วี ทั้งหมดเนี้ยรวมๆแล้วเกือบแสนนะ แต่คืออาจจะเล็กน้อย
ไม่ ไอ้ที่ตกแต่งนี่ก็เกือบแสนเหรอ
ไม่ใช่รวมทั้งของที่ซื้อให้รวมแล้วก็คือเกือบแสนเลยเพราะว่าแค่หน้าต่างแค่ผ้าผ้าที่ตัดนี่ก็ พันสองพันแล้ว
โอ้โห
ยังไม่ได้ซื้อของที่จะต้องนี่ตรงนี้จะกั้นเป็นห้องเลยนะน้องๆตรงนี้จะกั้นเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง คือมีของมากั้นไม่ได้มีไม้ตรงนี้จะต้องกั้นเป็นห้องสำหรับของพี่บินโดยตรง อ๋อเนี่ยอยู่อ่ะถามตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยพี่บินเคยมีของขวัญอะไรเป็นของตัวเองไหม
เฮ้ยกล้องหรือเปล่า กล้องหรือเปล่า
ไม่ใช่
ของขวัญของตัวเองอ่ะยังเลย
มีแต่ซื้อให้แป้งหมดเลยเนาะแม้แต่ตังค์ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยพี่บินก็ให้แป้งเก็บมาหมดหาได้สองพันให้จับหมดสองพันหาได้สองหมื่นให้จับสองหมื่นพี่บินมีตังค์ติดตัววันละสองร้อยนะคะร้อยสองร้อย
แล้วมึงไม่คิดว่ากูอยากจะพกเยอะๆบ้างเหรอ
อ่า ก็ให้เคยให้เยอะแล้วไปซอยนรกไง
อ่ะ มันก็พูดซะตรงเลยวะ
<laughs> อ๋อเนี่ยเนี่ยปีใหม่แล้วมีอะไรจะบอกแป้งมั่ง
ขอสุขภาพแข็งแรงรักกันนาน
จริงอะ รักแค่ไหน
ๆไม่ใช่แหละ
ทำไมรักนิดเดียวเอง
แต่มันความหมายมันยาวไง
เอาก็บอกมาสิ
อ้าวจะบอกทำไมอ่ะ บอกไม่ได้
ทำไมจะบอกไม่ได้อะ
บอกไม่ได้
โอเคค่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะเดี๋ยวรอดูว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยบิลลี่จะได้อะไรเป็นของขวัญปีใหม่ บ๊ายบายค่ะ